I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ฟังจนหัวใจมันสั่น
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย รูปว่าแซบแล้วแคปชั่นแซบกว่า
เฮ้ยรูปนี้มันอะไรกันครับเนี่ย อ้อนแฟนหนอ โหแล้วรูปนี้พี่เจนิดก็หล่อซะด้วย เอ้าสลับโพเฉย
เนี่ย
เกรงมาก
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ทำตัวเป็นเจ้าของร้านนิดนึง มีอยู่สองคน
เอาไหม
น้องโดนทิ้ง
เฮ้ยทำไมทุกคนเขามีแล้ววะ เฮ้ยทำไมทุกคนเขาป้อนกันอ่ะ เหลือคนละไม่มีโชยุเลย นางตกปาก หนูป้อนเลยก็ได้ ป้อนคนละ ไม่ป้อนแล้วหยิบกินเองแล้วเนี่ย
ไปคนอย่างฉัน เพราะไม่มีของขวัญ ที่ดูดีและคงไม่มีเซอร์ไพรส์พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ ทั้งที่ใจก็อยากจะให้อะไรเธอมากมายอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ฉัน พอจะมีก็คือเพลงเพลงนี้ ที่เธอกำลังฟัง อาจธรรมดาแต่ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่ฉันมี
Happy birthday to you ดังอีก
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
น่ารักมาก
เอาล่ะกล่าวอะไรสักหน่อยให้กับทุกคนในวันนี้
ให้เพื่อนๆอวยพรดีกว่า ให้เพื่อนอวยพรกันดีกว่า
ทีละคนเลยทีละคนเลยทีละคนเลย อวยพรให้ปันเอาเชิญ
เจนิสเจนิสเจนิส
เอาใครดี
ก็ต้องทุกคนอยู่ดีนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเจนิสเริ่มมันจะพิเศษกว่าเดิม
ทำไมต้องเป็นเจนนิส
งั้นข้อแรกเลยขอให้ร่ำรวยนะคะ
ค่ะ
มีงานเยอะๆแต่ก็ต้องมีเวลาพักบ้างนะคะ
อวยพรทุกคนเลย ไอ้แม่ไอ้แม่
แค่ไหนที่เรียกว่าจีบเธอที่จะดูไม่บีบเธอ I don't know what to do, I just need you. Girl, you can have everything I own จะอยากได้ Honda Jazz หรือ iPhone อีนางเอ้ย Smoke it up อีนางเอ้ย Roll it up อีนางเอ้ย Smoke it up อีนางเอ้ย Roll it up อีนางเอ้ย อีนางเอ้ย ว่าจะได้ละคนงาม